สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ ออกมา confirm แล้วก็ยืนยันให้คุณได้รับรู้เลยว่า เนื้อคู่หรือว่าคู่แท้ของคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกนะคะว่า เนื้อคู่ของคุณนะคะน่าที่จะมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรไว้ ความรู้สึกลึกๆตรงนี้มันมีคุณเลยมีความรู้สึกว่ารอคอยได้อย่างใจเย็นนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะขอพรไว้เลยว่า ขอให้เป็นคู่แท้เท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยกำจัดออกไป Energy นี้ออกมายืนยันนะว่าเอาจริงๆแล้วทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้แนวโน้มเนื้อคู่ของคุณ คู่รักของคุณ คู่ชีวิตคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ ยืนยันตรงนี้ 100% เต็ม นะคะ ชีวิตคุณพลิกฟื้นผ่านอะไรมามากแล้วนะคะ ถึงคราวที่จะต้องเข้าสู่โหมดใหม่นะคะ ที่จะได้เจอเนื้อคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ถ้าท่านใดได้เจอแล้วมีเกณฑ์ว่าจะได้เปลี่ยนสถานะ จะได้แต่งงาน จะได้สร้างครอบครัวกับเขาหรือเธอคนนี้เร็วๆนี้ ก็เหมือนเดิม Energy Hierophant ขึ้น รวมถึง High Priestess คุณทั้งคู่เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมีนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ถ้าท่านใดรู้สึกว่าใช่ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วไปต่อกันเลย ถ้ายังรู้สึกไม่อินก็เลื่อนผ่านก่อนได้ไม่เป็นไรนะคะ Facebook ข้อความความรักลิงก์อยู่ใต้คลิป Instagram หินมงคลวัตถุมงคลค่ะสำหรับครอบครัวเรา ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเข้าไปเลือกชมอ่านให้ละเอียดสนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมินตามคำมั่นสัญญานะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตตามคำขอก็จะมาอัปเดตให้คนนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าหินคู่ที่สร้างพลังงานที่ยอดเยี่ยมนะผู้อ่านก็คัดสรรอย่างดีแหละ แล้วก็ดูจากที่ครอบครัวเรานะคะ ต้องการ กำลังใจหรือว่าต้องการเสริมพลังงานให้ดีขึ้น แล้วก็เห็นควรว่าควรจะเป็นด้านไหนบ้าง ครั้งนี้ได้หินคู่ที่พลังงานดีมากๆนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นหิน Green Evacuate นะคะ Green Evacuate เนี่ยค่ะ เป็นหินแห่งโอกาสและความเป็นไปได้นะคะ เปิดประตูบ้านใหม่โอกาสนะคะ ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือโอกาสจากการที่คุณได้ทำลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยจะได้รับโอกาสที่ดีกลับคืนมาด้วย แล้วก็ได้โอกาสในชีวิตและความรักโชคลาภความสำเร็จ โอกาสทางความรักเนี่ยดีตรงที่คุณจะได้เจอความรักที่อบอุ่นนะ ใครที่มีความรักอยู่แล้วความรักก็จะอบอุ่น ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ใช้ได้ทุกลัคนาราศี เพราะผู้อ่านเคลียร์พลังงานแล้วเบื้องต้นเหมือนเดิม แล้วก็เคลียร์ให้ตามชื่อที่อยู่อีก ไม่ต้องกังวลนะคะ จี้เดซี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานความรักอันบริสุทธิ์นะ การเริ่มต้นใหม่นิมิตหมายการแต่งงานอะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็หินชิ้นที่2อันนี้ผู้อ่านชอบมากนะคะ ชอบมากๆจริงๆ แล้วก็หายากโหยกว่าจะได้สั่งมาได้ แต่ตอนนี้ได้แล้วนะคะ หินเลพิโดไลท์นะคะ หินเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนะ ชีวิตใครก็ตามที่ตอนนี้ชีวิตเหมือน เจอมรสุม หรือว่าชีวิตตอนนี้มันร้อนเป็นไฟนะคะ ชีวิตระส่ำระสายมากในเวลานี้นะคะ สุขภาพหนี้สินนะคะ รวมถึงความรักอะไรก็ตามนะคะ สามารถบรรเทาแล้วก็เปลี่ยนจนกลายเป็นดีได้หินนี้คือเป็นที่นิยมสำหรับชาวอียิปต์ขออภัยอียิปต์โบราณนะคะ แพร่หลายทั่วโลกจนมาถึงปัจจุบัน เพราะว่าพลังงานช่วยได้เยอะนะคะ เปลี่ยนจากขั้วลบในชีวิตเป็นขั้วบวกนะคะ สุขภาพโรคต่างๆนานานะคะ ที่ว่าแย่หินนี้จะช่วยบรรเทาทุเลาเบาบาง แล้วก็จะช่วยดึงดูดนะคะ พลังงานดีๆ คนดีๆเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณด้วยว่าอ่านเสริมจี้ควีนเหรียญให้แต่สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ทั้งสองเส้นนี้ จี้สามารถสั่งแยกได้ เพราะคุณผู้ชายอาจจะเขินนะคะ จี้แยกแล้วก็ติดกระเป๋าไว้นะคะ จี้ควีนเหรียญคริสตัลเนี่ยผู้อ่านเลือกมาเป็นพิเศษจริงๆสำหรับชีวิตที่ ต้องการสร้างความมหัศจรรย์แล้วก็ความสุขสมบูรณ์นะก็เหมือนดั่งราชินีนี่แหละตรงนี้ก็เสริมให้นะคะ ทุกชิ้นมีความหมายขอร้องว่าอย่าขอให้เปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวรอรุ่นที่ชอบนะคะ แล้วก็ติดต่อเมื่อพร้อม เพราะแอดมินไม่สามารถที่จะเก็บของไว้รอได้นะคะ ก็จะทำให้ท่านอื่นเสียโอกาสนะคะ ราคาบอกเลยว่า ดีอะนะคะ ราคาดีแล้วก็ไม่ได้เวอร์วังนะ สัมผัสจับต้องได้อีกเช่นเคย ด้วยหิน8 มิลแล้วก็ 7.5 มิล อันนี้ก็อยู่ใน 8 นั่นแหละนะคะ แล้วราคาเนี้ยบอกเลยว่าหายากนะ แต่ถ้ามักจะมีคนถามว่าอะไร Lazada นี้ทำไมถึงถูก มันก็จะมีหินหลายระดับ แล้วก็อันนี้เพื่อนที่ทำร้านจิวเวลรี่ที่ส่งมอบหินตามที่พ่ออ่านออเดอร์ไปเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเอาหินมา renovate หินมือสองอะที่คนเขาไม่ใช้ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่ได้เป็นการกล่าวหาอะไร แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนแบ่งปันกันก็ เลือกเอาตามความชอบนะคะ อย่าลืมนะ กดเข้าไปอ่านรายละเอียดซ้ำแล้วซ้ำเล่าใน Instagram ถ้าเจอใน Channel คลิกที่คำว่าอ่านเพิ่มเติม Instagram ด้วยคลิกที่อ่านเพิ่มเติม สนใจมั่นอกมั่นใจฉันพร้อม ติดต่อแอดมินที่ LINE แอดได้เลยนะคะ ซึ่งอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งมาเริ่มกันเลยตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ชีวิตคุณมีเกณฑ์การ transform นะคะ การเปลี่ยนแปลงจากการที่คุณได้เจอเนื้อคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งออกมายืนยัน confirm 100% เต็มว่าจริงๆด้วย นะเนื้อคู่ของคุณที่คุณจะได้แต่งงานด้วยนะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆตามที่คุณได้ภาวนาวอนขอเอาไว้นั้นเดี๋ยวเรามา clarify พลังงานกันเลยนะ เรามาดูกันสิคะว่าคลิปนี้นะคะคู่บุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่คุณจะได้เจอจริงๆนะคะได้เจอหรือยังที่ไหนยังไงรวมถึงอนาคตของคุณทั้งคู่นะ ผู้อ่านมองดูว่าทั้งคุณและเขารอคอยกันมานาน energy ของการรอคอยความอดทนนะคะบางครั้งก็มีท้อบ้างมีหวั่นไหวบ้างแต่ความเชื่อลึกๆในใจมันยังมีอยู่นะคะมันยังไม่แห้งเหือดไปซึ่งผู้อ่านมองดูว่าดีนะในท้ายที่สุดคุณทั้งคู่ก็จะต้องได้เจอกันอยู่ดีนะคะเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเห็นไหมคะ Energy Nine of Cups ออกมายืนยันว่า wish come true นะคะคือคำอธิษฐานภาวนาเป็นจริงและสำเร็จสำคัญว่าเรื่องระยะเวลานะคะ Energy ผู้อ่านมองดูว่าจริงๆคุณผ่านพ้นการรอคอยมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้ในเร็วๆนี้แล้วล่ะคุณน่าที่จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวสารจากเขาหรือเธอคนนี้นะคะหรือในเร็วๆนี้มีเกณฑ์ว่าจะต้องได้เจอกันนะ เดี๋ยวพ่อขอเปิดเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เพื่อ clarify อนาคตของคุณด้วย ไปดูซิ ค่อนข้างที่จะพบเจอหรือว่า ค่อนข้างที่จะ อยู่ในสถานการณ์ที่เซอร์ไพรส์ นะหรือว่าน่าตกใจนะในการที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันนะคะ เซอร์ไพรส์แล้วน่าตกใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาดู energy เขากับคุณกันก่อนคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะเขาอธิษฐานถึงคุณยังไงคุณก็อธิษฐานถึงเขาแบบนั้นเลย แล้วก็ทั้งคู่ต่างรอคอยด้วยความอดทนแล้วก็มีความเชื่อคุณทั้งคู่น่าที่จะผ่านการหย่าร้างนะคะเพราะการ์ดของ High Priestess กับ Hierophant มันมีนะคะในความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะต้องมีการหย่าร้างเกิดขึ้น อาจจะผ่านการหย่าร้างแล้วก็ดูทรงแล้วเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุแต่ว่ามีฐานะการงานการเงินที่มั่นคงเป็นปึกแผ่นนะ ออกมา confirm ด้วย Nine of Cups เนี่ย ก็จะอยู่ในระดับเศรษฐีอีกแล้วนะหลายๆคลิปครอบครัวเราอ่ะมักจะได้พลังงานแบบนี้ให้รับไว้เถอะค่ะมันไม่เกินจริงหรอกเพราะคุณก็คู่ควรคุณผู้ชายคุณก็จะได้ผู้หญิงที่มีฐานะการงานการเงินดีอยู่แล้วดังนั้นน่ะการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่มันจะไม่ยากลำบากนะคะต่อให้คุณไม่ขอเขาก็จะหยิบยื่นคือเรียกว่าอยากขอช่วยหน่อยช่วยสามีฉันนิดนึงนะสามีฉันออกรถฉันจ่ายค่าไฟอะไรประมาณนี้คุณจะไม่ได้มาต้อง หาทำเพียงคนเดียวนะคะ ซึ่งในยุคนี้ผู้อ่านว่ามันก็เหมาะสมนะ เพราะว่าเราก็ต้องอยู่กันด้วยความรักความเมตตาความให้ซึ่งกันและกันด้วย แต่ว่าด้วยความเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะต้องนะคะ รับผิดชอบคุณผู้หญิงของคุณมากกว่าเขาสักนิดหนึ่งเพื่อคุณจะได้รู้สึก proud of yourself นะคะ เขาจะเป็นคนที่ให้เกียรติคุณมาก คุณผู้หญิงนะคะ คุณจะได้ผู้ชายที่ดูแล take care คุณในทุกส่วน อันนี้ก็หลายคลิปที่ทำออกมาแล้วเนี่ยการ์ดก็เปิดสดๆนี่แหละ พลังงานก็โคตรคล้ายกันเลยนะคะ หลายๆพูดแทนนะ พูดแทนในใจนะ แต่โอ้ยมันโคตรคล้ายกันหลายๆคลิป แปลว่าเนี่ยใช่นะคะ ของปีที่แล้วอ่ะมักจะเจอพลังงานเดิมหรือว่า new energy หรือว่า ความรักที่เสียใจมาก่อนถึงจะเจอนะคะ แต่ว่าคลิปในปีนี้แปลกมากที่ครอบครัวเรานะคะ จะเป็นลักษณะว่าได้เจอคนที่สมบูรณ์พร้อม แปลว่าพลังงานคุณเปลี่ยนนะคะ ไม่เห็นคนเก่าอะไรทั้งนั้นค่ะ คุณจะได้คู่รักที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบยื่นให้ แล้วก็เป็นสายเปย์เจ้าบุญทุ่มมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ใจใหญ่ใจโตรักมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟต่อคำพูดหน่อย ก็ควรจะให้เกียรติกันอยู่แล้วเรื่องคำพูดถูกต้องไหมนะคะอันนี้ ทั้งคุณและเขาน่ะจะมีความเหมาะสมและจะเหมือนคู่เหมือน ที่เวลาเดินไปไหนเนี่ยคำนี้ผู้อ่านก็จะใช้บ่อยก็จะใช้อีกอะเดินไปไหนคนก็จะบอกว่าตายแล้วเหมาะสมกันจัง ต่อให้เป็นต่างชาติหน้าคุณก็จะคล้ายกัน เหมือนเป็นพี่น้องกันในบางคราว แล้วก็เวลาได้เจอเขาหรือเจอคนนี้คุณจะเหมือนมีความเป็นครอบครัวอยู่ตลอดเวลานะคะ อบอุ่นใจได้เสมอ เพราะเขาจะเข้ามาเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วก็เป็นพ่อแม่ในบางเวลาด้วยนะ เอาจริงๆนะ <laughs> เขาจะคอยดูแล take care คุณทุกส่วน จนคุณรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการใครแล้วอะคนคนนี้ก็คือพอเต็มจริงๆ เกิน100 แล้วที่สำคัญตัวคุณเองก็เต็มมาแล้ว100ด้วย มันก็จะยิ่งเพิ่มพูนทวีขึ้นไปนะจ๊ะ เต็มในที่นี้คุณอาจจะไม่ต้องไปรวยเท่าเขาหรอก แต่จิตใจคุณเต็มไง คุณมีความสุขในการใช้ชีวิต แน่นอนอ่ะ มันลำบากบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็จะมองเห็นสิ่งดีๆในวันข้างหน้า แล้วก็สิ่งดีๆในวันนี้ว่า เออ ฉันก็เก่งนะ สู้มาได้ อย่างน้อยๆฉันหาเงินซื้อข้าวกินได้อ่ะ ฉันมีลมหายใจและฉันไม่ท้อ เนี่ยความเต็มในจิตใจตรงนี้ค่ะ มันจะดึงดูดคนที่เหมือนเป็นมหาเศรษฐีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็จะอยู่ในลักษณะที่ balance ลงตัวนะคะ ประมาณนี้ คุณสามารถเป็นซินเดอเรลล่าได้ในชีวิตจริงทั้งนั้นแหละนะคะ ถ้าคุณมีจิตใจที่เมตตาต่อตัวเองและแข็งแกร่งนะคะ ทีนี้จะเจอกันได้อย่างไร Energy Social Media ขึ้น การเดินทางน้อยนะตัวเอง โซเชียลมีเดียขึ้นซะเยอะเชียว เอาละใครอยู่ในเว็บเดทนานๆก็คงจะได้เจอและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมมอบให้นะคะ ในเว็บเดทก็ขอร้องอีกเหมือนกันว่าถ้าเจอกันแล้วนะคะแลก direct แล้วก็ขอ call วิดีโอถ้าเขาบ่ายเบี่ยงไม่ call วิดีโอบล็อกไปเลยนะคะ บล็อกไปเลยเพราะว่าเป็นสแกมเมอร์ ถ้ามาใน Instagram รูปเกาหลีรูปเชฟรูปหมอบล็อกสแกมเมอร์ลูก นะคะ Facebook เหมือนกันนะหมอวิศวกรขุดเจาะน้ำมันนักลงทุนบล็อกบล็อกบล็อกนะคะเพราะคนดีๆนะคะเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจหาคู่ในเว็บเดทที่มีคุณภาพ นะคะเดี๋ยวจะมีในไลฟ์สด เร็วๆนี้ด้วยนะคะเตรียมเลยเตรียมเลยนะคะ สัญญาแล้วต้องทำนะ Energy ออกมาบอกว่า คุณจะได้เจอคนที่มีคุณภาพจากช่องทางที่มีคุณภาพจริงๆเว็บเดทที่มีคุณภาพไม่ได้หมายความว่าไม่มีสแกมเมอร์นะเขา ตรวจ คัดกรองแล้วรอบหนึ่งคุณเองก็ต้องคัดกรองอีกรอบแต่ตั้งแต่ผู้อ่านสอนแอดมินแล้วก็คนที่มาขอคำปรึกษานะคะในเนื้องานเนี่ย ตั้งแต่เขาได้รับคำปรึกษาไปแล้วเขาไม่เคยเจอสแกมเมอร์อีกเลยนะคะแล้วเขามีตัวเลือกเยอะมากแล้วได้แต่งงานไปแล้วเยอะด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้แอดมินลงโพสต์ให้แล้วกันเนาะแต่ว่าจะเบลอหน้าไว้เยอะๆหน่อย อ่ะทีนี้ in the near future ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ Magician กับ King of Swords จะมาบอกว่าคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ในลักษณะที่คุณจะรู้ว่าเนี่ยมันคือปาฏิหาริย์ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามแรงบุญแรงอธิษฐานรวมถึงถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ Magician ออกมาบอกว่าคุณจะกู๊ดลักมากๆคือ โชคดีทั้งในเรื่องความรักนะคะ ความรัก การงานการเงินรวมถึงสุขภาพมาครบเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ ให้ยอมรับไว้เถอะค่ะเพราะมันดีจริงๆอ่ะเขาหรือเธอคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ เป็น New Energy ล้วนๆไม่มีคนเก่านะคะ ขอโทษสำหรับสิ่งนั้นด้วย <laughs> ถ้าใครรอคนเก่า จะมาทำไมแล้วเขาก็ทำเราเจ็บอยู่แล้วใช่ไหมนะแต่ถ้าคุณไปทำเขาเจ็บแล้วเขามองไม่เห็นโอกาสในตัวคุณถ้าคุณชอบเขาจริงคุณก็ต้องปล่อยเขาไปแล้วคุณก็ต้องให้โอกาสตัวเองคุณทุกคนมีคุณค่าในตัวเองนะคะ เหมือนเหรียญหนึ่งเหรียญนี่แหละนะคะ เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเนี่ยมันมีค่าในตัวของมันเองเพียงแต่ว่า คนที่เขามองเห็นคุณค่าว่าเขาอยากจะหยิบจับเหรียญในมูลค่าเท่าไหร่เขาก็เลือกอันนั้นนะคะคุณเป็นเหรียญทองที่มีมูลค่าก็ต้องรอคนที่เขาจะเรียกได้ว่า สามารถที่จะ win your heart ถึงเส้นชัยในตัวคุณได้อะต้องบอกว่าแบบนั้นนะจะพยายามพูดให้เห็นภาพที่สุดนะคะ บางคนเขาอยากได้อะไรง่ายๆที่ไม่ต้องยากไม่ต้องปรับเยอะเขาก็ไปเอาเหรียญที่ต่างออกไปเท่านั้นเองลูกนะคะง่ายๆทีนี้ อายุอนาบอกไปแล้วดูจะเป็นผู้ใหญ่ดูจะอายุเยอะกว่าคุณหรืออาจจะสับกันได้5ปีขึ้นไปนะคะบวกลบ หน้าตาบอกไปแล้วฐานะจริงๆแล้วเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าอาจจะดูท้วมๆนะ แล้วจริงๆแล้วผู้อ่านมองดูว่าเหมือนหลายๆท่านอาจจะดีลกับชาวตะวันออกกลางที่มีฐานะมั่งคั่งด้วยนะหรือถ้าเป็นคนไทยเนี่ย หรือแม้แต่ต่างชาติเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นเจ้าของธุรกิจ นะคะแล้วก็อาจจะทำงาน work from home ด้วยแหละมีการเดินทางไปดูธุรกิจบ้างบางครั้งบางเวลาคือชีวิตก็ค่อนข้างที่จะสบายอยู่ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆในเร็ววันนี้ แล้วระยะเวลา energy ตรง manner มันอยู่ที่ หมายเลข8หมายเลข8 infinity นะคะอาจจะนับจากนี้8วัน8สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบหรืออยู่ในช่วงก่อนหรือหลังเดือน8ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุเกี่ยวเนื่องกับเลข8จะนำพาโชคลาภมาให้คุณด้วยนะคะ Infinity เรียกว่าความเครียดความกังวลน่าจะหมดแต่คลิปนี้ออกมาบอกให้คุณคลายกังวลว่า เฮ้ยเนื้อคู่ของคุณน่ะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยนะคะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆงั้นเดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก Angel กันหน่อยสำหรับคลิปดีๆคลิปนี้นะคะขอให้เกิดขึ้นกับทุกท่านในเร็ววันนะคะ เอาล่ะ ขอข้อความจาก Universe หน่อยนะ สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้ขอบพระคุณที่ ครอบครัวเราหลายๆท่านให้ความไว้วางใจหินมงคลของเรานะคะรับไปแล้วก็ได้แต่พลังงานดีๆก็ดีใจเหลือเกินนะคะ เอาล่ะ Light น่ะ แสงสว่างแห่งชีวิตแสงสว่างของการเริ่มต้นใหม่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดตัวคุณน่ะจะต้องเป็นแสงสว่างเปล่งประกายเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ผู้อ่านเข้าใจว่าอาจจะรู้สึกยากใช่ไหมเพราะว่าการจมอยู่กับที่หรือว่าการใช้ชีวิตแบบเฉยๆไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันสบายดีนะคะแต่มันก็จะอยู่กับที่ที่เดิมนะคะและในบั้นปลายเนี่ยมันมีแต่จะดิ่งลงนะด้วยอายุด้วยงานด้วยต่างๆนานาแต่ถ้าเราพยายามปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะทำชีวิตให้อยู่ในแสงสว่างอยู่ในโหมดของความสุขความสำเร็จอยู่เสมอแบบสบายๆไม่ต้องรู้สึกว่าเคี่ยวเข็นเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวันวันละนิดวันละหน่อยทำจนชินจนเป็นนิสัยในบั้นปลายคุณจะได้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ นะคะมีความสุขอยู่ต่างประเทศสวยงามหรือว่ามีบ้านมีรถตามคุณลักษณะชีวิตที่คุณปรารถนา แต่มีความสุขอบอุ่นในบั้นปลาย เวลาก่อนจะสิ้นใจยังมีคนห้อมล้อมทำศพให้ ก็ไม่ได้เป็นภาระสังคมนะคะ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะ ใช้ชีวิตบนหนทางแห่งความจริง ความสุข ความสงบ แล้วก็อยู่ในหนทางสว่างเข้าไว้ ความจริงที่ว่าวันนี้ชีวิตเรามีอะไร มีอะไรที่เราจะต่อยอดไปบ้างกับการใช้ชีวิต มีอะไรที่ต้อง clarify ปรับปรุงแก้ไข สุขภาพกาย สุขภาพจิตเป็นอย่างไร พูดคุยถามไถ่ตัวเองให้เหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนรักคุยกันอยู่เสมอ เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรในแต่ละวัน แล้วเราก็จะให้สิ่งดีๆกับตัวเราเองได้ในแต่ละวันนะคะ แล้วยังไงต่อนะ ข้อความอีก energy เกี่ยวกับแสงสว่างแห่งความสุขความสำเร็จนะคะ moving toward the light ก็ก้าวไปข้างหน้าสู่แสงสว่างของชีวิตและวันใหม่ คุณจะไม่โดดเดี่ยวเพียงลำพังนะ คุณจะมีคนเดินร่วมทางไปกับคุณนะคะ ก้าวไปสู่โหมดของความรัก ความสุข การใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างสงบนะคะ ก็อย่างที่สำคัญอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ก็ดำเนินชีวิตอยู่ในแสงสว่างเข้าไว้ จะเป็นการดีที่สุด เอาล่ะ ในท้ายที่สุด Energy Positive ออกมาบอกว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ดีและร้ายอยู่ที่การเราเลือกและตัดสินใจลงมือทำนะคะ ลงมือทำตั้งแต่ความคิดแล้วล่ะ คิดดีทำดีกับตัวเองเข้าไว้นะคะ ผู้อาจจะย้ำอยู่เสมอว่าโฟกัสที่ตัวเองก่อน พอเรามีแรงมีกำลังเราถึงจะไปช่วยผู้คน ยกตัวอย่างคนที่สำเร็จหรือแม้แต่ผู้นำประเทศเขาก็ต้องเริ่มจากดูแลตัวเองก่อนถูกไหมการศึกษาที่ดี ชีวิตครอบครัวที่ดี การเงินที่ประสบความสำเร็จ ลายเส้นชีวิตเหล่านี้ค่ะ มันเป็นโพสิทีฟทั้งนั้นในการที่จะขับเคลื่อนให้ตัวเราได้รับชัยชนะและประสบความสำเร็จ นี่สำหรับใครที่บอกว่าอาจารย์ขาหนูจนหนูไม่มีความรู้ แต่หนูเรียนรู้จากวิทยาลัยชีวิตแล้วนะลูก หนูมีประสบการณ์เยอะกว่าคนที่อาจจะเรียนสูงๆและเที่ยวที่บูลลี่คนอื่นอีก นะคะ หนูว่ามีประโยชน์ในการดูแลครอบครัวในการดูแลตัวหนูเอง นี่ต่างหากที่มันนอกเหนือจากการศึกษาที่ดี คือการที่หนูมีทัศนคติที่ดี มี mindset ที่ดี การใช้ชีวิตที่ดีนะคะ อย่างเจ้าของร้านผลไม้เล็กๆเนี่ย เธอมีความกระตือรือร้นมากจริงๆนะคะ แล้วเธอก็มีเป้าหมายในชีวิตจนกระทั่งเธอสำเร็จนะ สำเร็จแล้วเนี่ย โถยังมีน้ำใจนะ มาเรียกได้ว่าเช่าหินมงคลเนี่ย เรียกได้ว่า เดือนละเส้นอาทิตย์ละเส้น เธอบอกว่าเธอตั้งใจว่าจะแบ่งตรงนี้ อันนี้ไม่ได้โน้มน้าวให้มาทำอะไรนะ แต่หมายถึง บอกกล่าวถึงการที่เรามี mindset ที่ดีนะคะ เราก็จะสามารถได้หรือมีในสิ่งที่เราต้องการนะคะ อยากได้อะไรพูดไปเลย ฉันอยากทำนู่น อยากได้นี่ อยากนู่นนี่นะคะ ฉันอยากเป็นนู่น อยากเป็นนี่ แต่อย่าบอกว่าอยากจะนะ ถ้าอยากจะคือแค่คิด แต่ไม่ได้ลงมือทำ แต่ถ้าอยากได้เหมือนอยากกินอาหารนะ อยากกินส้มตำ เดินไปซื้อถูกไหมอยากจะกินส้มตำแต่เอาไว้ก่อน อันนี้ไม่ได้ซื้อ ยกตัวอย่างดังนี้เป็นต้น เอาล่ะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเร็วๆ ผู้อ่านมั่นใจว่าต้องได้เจอกันนะคะ อย่าลืมส่งข่าวมาบอกกันบ้างนะ เป็นกำลังใจให้ พบกันใหม่ในครั้งหน้า ดูสิคะก่อนจากกันไปอ่ะ การเดินทางของเนื้อคู่มาถึงแล้วอ่ะ เนื้อคู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถึงแล้วอ่ะ เขาตามแสงสว่างจากตัวคุณจากหัวใจคุณนะคะ จนกระทั่งได้เจอกัน สวยนะ ภาพนี้สวยจริงๆ เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ขอให้ความรักคุ้มครองคุณเสมอ ด้วยรักจากใจ Sun Moonlight Love Reading สวัสดีค่ะ